รองเท้าคู่นี้เป็นหนังแท้ 100% ใช้ของวัสดุดีมาก และปัญหาเขาคือเขาต้องการจะเปลี่ยนสีใหม่ ทีนี้การที่เราจะทำสีใหม่เนี่ยก่อนอื่นเนี่ยเราต้องเก็บเราก่อนเนี่ยบางเก็บด้วยอะไรก็คือตัวนี้ก่อนที่เราจะทำสีนะเราต้องเก็บด้วยยางตัวนี้ก่อน อย่างเช่นอย่างเงี้ยเคสมันแตกเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เราต้องเก็บทิ้งไว้ก่อน เพื่อประสานชิ้นงานก่อน ก่อนที่เราจะ มาเริ่มเก็บสี เห็นปะเนี่ย มันแตกหมดเห็นไหม แล้วก็ทิ้งไว้ก่อนป้ายตัวนี้คือจริงๆเป็นตัวที่ทำให้หนังแตกประสานเข้าหากัน ไม่ว่าหนังหรือว่ายางแตกประสานเข้าหากัน แล้วเดี๋ยวเราเวลาเรามาทำสีเราจะทำได้ง่ายเห็นไหมเคสเนี่ย เราก็ทิ้งไว้เพื่อให้มันเนี่ย เพราะถ้าเราไม่ลงตัวนี้ก่อนเรามาทำสีไอ้ต่างที่มันแตกๆมันจะไม่ประสานเป็นเนื้อเดียวกันไงเห็นปะเนี่ยอย่างเช่นตัวเนี้ย เห็นปะเนี่ยตัวนี้ก็เหมือนกัน เราก็ทิ้งไว้ก่อนคืนนึงแล้วเดี๋ยวเรามาเก็บเพื่อจะขัดลงสี เนี่ย บางก็ตามบางนะบางชอบใช้มือ แล้วก็ทิ้งมันไว้เหมือนกันเนี่ยเราทิ้งไว้เราป้ายไว้รอบนึงแล้ว เห็นไหมเห็นไหมเราป้ายไว้รอบนึงแล้วแล้วเราก็มาป้ายซ้ำอีกทีนึง เดี๋ยวเวลาเราเก็บสีมันจะได้เนียนๆ นะเราป้ายไว้ก่อน แต่เดี๋ยวเวลาเรามาทำสีมันจะง่าย เห็นปะ นี่เทคนิคเลยนะ เพราะคนจะมีปัญหามากเจอพอหนังแตกแล้วพอไปทำสีไงก็แตกเหมือนเดิมหนังก็ไม่หายแตกมันจะหายแตกได้ไงเมื่อคุณยังไม่ประสานเซลล์หนังเข้าไปก่อน แล้วสีก็ไม่ยึดเกาะด้วยนะ แล้วปล่อยมันคืนนึง อย่างเคสอย่างเงี้ย มันจะประสานที่มันแตกให้เป็นเนื้อเดียวกัน โอเคนะรู้เรื่อง ทีนี้พวกอะไรเนี่ยเราก็ต้องแยกส่วนออกอะไรเราแยกส่วนออกเพราะเดี๋ยวเราต้องทำสีใหม่หมดนะวะ ไล่ เปลี่ยนใหม่หมด นี่เห็นไหมเขามาลงสีใหม่เนี่ยใช้ยางลงพอลงยางเสร็จเราก็ลงสีได้เก็บอยู่ นี่สีนี้ก็เรียบร้อย เรามาเปลี่ยนสีเรียบร้อยแล้วเราต้องใส่ กัน สีลอกด้วยนะไม่ใช่ว่าคุณแค่แต่เริ่มสีเฉยๆตอนนี้เสร็จเรียบร้อย